นี่เลยครับเพื่อนๆน้องๆ นี่คือชั้นวางของอเนกประสงค์สำหรับชั้นวางของอันเนี้ยเซียนเอกกับเซียนมิ้นจะเอามาไว้วางโหลปลากัดแล้วไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูปลากัดสวยๆกันเลยนะครับสำหรับชั้นวางของอันนี้นะครับมีให้เลือกใช้กันตั้งแต่สองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเลยนะครับเพื่อนๆและชั้นวางของอเนกประสงค์ชุดนี้ยังสามารถปรับระดับชั้นขึ้นลงได้ตามต้องการอีกด้วยนะครับและที่สำคัญชั้นอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปถอดประกอบเองที่บ้านได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยชั้นที่เซียนเอกเอามารีวิวนี้เป็นชั้นอันที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับบอกเลยนะครับเพื่อนๆชั้นอันเนี้ยเมื่อเทียบกับราคาแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการใช้งานมากๆเลยนะครับใครที่จะซื้อไปวางของหรือใครที่ทำปลากัดเหมือนเซียนเอกจะซื้อไปวางโหลปลากัดแล้วไลฟ์สดถ่ายรูปสวยๆก็จัดกันได้เลยนะครับและสำหรับชั้นอันนี้ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของร้านใจดีที่ส่งมาให้เซียนเอกเซียนมิ้นได้ทดลองใช้งานและรีวิวกันด้วยนะครับ